ออสซิเดน
น่าจะอยู่หน้าจอมากกว่าหรือเปล่า
กรีนอัษฎาพร
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เหมือนพี่จีไง อ่ะเริ่มเลยดีกว่าคุณกินรีบ อ่ะคุณกิน
ตอนไหน
ก็บอก
ตอนไหน
ตอนนี้เธอก็
ไอไลน์กัน
เออ อะไรอย่างนี้
อ้าว เราเราถึง เราถึงได้การถ่ายสังคม ถ่าย
พูดมาก่อนการเลยเหรอหรือว่ามันลงมันร้อนหรือว่ามันอากาศเลยไง
แต่ความจริงถ่ายไว้นานแล้ว
อ๋อเหรอแล้วก็เพิ่งมาลง
ไม่เอาเถอะเอาแป๊บเดียว
เก็บไว้เป็นสต็อก
คนเป็นนางเอกแป๊บเดียว
คือตั้งใจที่จะ ออกมาตอนนี้
ก็
มันไม่เริ่มลงทะเบียน
ก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าสงกรานต์พอดีเราควรจะมีอะไรลงก่อนการเรียก
ลงทะเบียนถึงสี่โมงครึ่ง ไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรลงเลย
ยังไม่เรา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 
หยอกหยอกหยอกก็เดี๋ยวหาอย่างอื่นลงทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่แทนอะไรอย่างงี้
ใกล้หมดเวลาแล้วกันลงได้
แต่จะมีเออ
หรอ
กรีนอัษฎาพร
ก็พยายามพยายามทำเลยค่ะรู้สึกว่ามันก็เราเป็นนักแสดงเนาะมันก็อยู่คู่กับโซเชียลอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะแบบหาประโยชน์กับโซเชียลยังไงให้มันแบบสร้างสรรค์ด้วยสนุกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ money ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
รู้จัก เอ เอฟ แฟนเคลลี่ อยู่ช่องวันทำมาเป็นสิบปี เคยเป็นเอกช่องเจ็ด นั่นมันแกรน
ไม่ใช่แค่พี่นะเป็นพี่นักแสดงด้วยกันดารานักแสดงด้วยกันกินเห็นหน้าคนฮอตมาก
ไม่แต่ว่าไม่ถาม
จะเรียบร้อยอย่างเงี้ย
อะไร
แต่ชุดวันนี้ก็เรียบร้อย
ที่ลง
ลืมใหญ่เลย
ชั้นห้าอินฟินิตี้
ไม่แต่ว่าคือ feedback
เนี่ยก็เริ่มถ่ายรูปกันแล้ว
มีคนชม
เซ็กซี่ก็ คนก็ชื่นชอบ
รอ
ขอบคุณมากนะคะหน้าอกไข่ดาวแบบนั้นก็ยังมีคนบอกว่าชอบ
เออแต่ว่าคนก็บอกว่ามัน
เดี๋ยว
ขึ้นขึ้นนะ
มัน
อ้วนขึ้นค่ะอ้วนขึ้น
รับของแป๊บนึง
ตรงส่วนนี้มันไขมันอะเนาะมันก็เลยใหญ่ตาม
อ้วนแล้ว
แต่ก่อนเราผอมกว่านี้ไงเราก็เนื้ออะไรอย่างเงี้ย
แต่เราชอบ
ชอบนะชอบชอบที่ตัวเองมีเนื้อมีหนังมากขึ้นแต่ว่าก็ต้อง firm ไม่ปล่อยให้เพลทอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวของ
เนี่ยเพราะว่าแบบในรูปมันดูแบบว่า
โอ้โห อยากให้ไปดูใหม่นะคะแล้วลองแหวก
ลองซูมลองซูม
ลองซูมค่ะ
ขอโทษนะมีใช้แบบแอปเพิ่มเติม
ไม่มีไม่มี
ก็คือในรูปคือ
ก็คือก็คือสดๆเลยก็คือจะทำอย่างเดียวก็คือแอปที่หน้าค่ะ หมายถึงว่าที่หน้าก็ไม่ทำอะไรเยอะอย่างมากก็คือแบบจะให้ผิวมันเนียนขึ้นให้มันดูแบบคมขึ้นแค่นั้นแล้วก็ปรับเรื่องแบบโทนสี แต่ตัวไม่ทำอะไรเลยตัวก็คือคัดรูปที่เออคัดเลือกรูปที่รู้สึกว่าเอ้ยมันหันข้างมันเห็นเอวนะมันเห็นแบบเออไม่ได้เห็นพุงนะอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ shape มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ปรับอะไรเลย
คือหลายคนก็อาจจะบอกว่า เวลาลงรูปมันจะต้องสกรีนเยอะมากมีการแบบปรับแต่งเยอะมากสำหรับกรีนเป็นไหม
ก็เป็นค่ะก็เป็นแต่ว่าไม่ได้จนโอเวอร์จนแบบ โอเวอร์จนหน้าเป็นแบบว่า โอ้อะไรอ่ะ
เรา insert เรา เรา insert
เรา insert ดูภาพประกอบด้วยระหว่าง
อ่า
เออ
พูดเออก็คือหมายถึงว่าก็ปรับแต่ปรับให้มันอยู่ในลักษณะที่แบบว่าสวยขึ้นมากกว่าแต่ไม่ได้โอเวอร์จนแบบหน้าบูดหน้าเบี้ยวหรือเอวเบี้ยวก็ไม่ได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าให้มันสวยคมขึ้นให้มันภาพมันชัดขึ้นสีมันชัดขึ้นความคมของภาพความละเอียดของภาพอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าโซเชียลเหล่านี้เขาต้องการความคุณภาพเรื่องของภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดังขึ้น
Feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ทุกคนก็ชอบนะคะกินลงไปลงไปหนึ่ง feed บอกอยากได้อีกอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแค่นั้นมีแค่สาม
แล้วมีถ่ายไปอีกไหม
หมดแล้ว
เออแล้วกินกลัว
อย่างอย่างรูปอย่างรูปที่อย่างรูปที่เราลงมีใครถ่ายให้
หญิง
อ๋อ
หญิงเพื่อน
อย่าคาดหวังเลยนะ
หญิง
ยูริเหรอ
หญิงหญิงเพื่อนกีเออเออใช่
ก็เห็นไปไหนด้วยกันหมดตลอดเลยไงแบบว่านึกว่า
หญิงช่องวันก็แบบไปไหนด้วยกัน
แล้วนางช่วยลงเอ้ยไม่ถึงช่วยเลือกรูปในการลงไหมหรือว่าก็คือจัดถ่ายมาก็กินลงหมด
นางก็ปล่อยให้กินแบบคือรูปมันเยอะมากมันประมาณสี่ห้าร้อยรูปเนาะที่ถ่าย <laughs> แต่นี้สี่ห้าร้อยรูป
ไม่เพราะเขาเองก็เป็นคนชอบถ่ายรูป
ใช่ก็คือสลับกันถ่ายตอนนั้นไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็นอนด้วยกันแล้วก็แสงมันกำลังดีอะไรเลยค่ะก็เลยถ่ายกินก็ถ่ายให้หญิงหญิงก็ถ่ายให้กินอะไรอย่างเงี้ยสลับกันถ่ายตอนนั้นดาวร้อนมากแต่ก็สู้ค่ะสู้แดดสุด
จริงๆกลัวไหมแบบว่าอ่ะคนชมเยอะมันก็จะมีพวกผิดอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม inbox เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอืม
กินอาจจะไม่ค่อยโดนเป็นผู้จัดการกินบอกเลยว่าขึ้นเบอร์ไว้ในตรงหน้าเอทีเอ็มเขาจะโทรมาซีซีซาซาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่ไม่ไม่ได้เจออะไร
อ๋อ เออ
มีเลย
เรา หรือ
เป็นเป็นประเภทแบบ
ก็มีแบบซีซีซาซาบ้างแบบว่า พี่กินหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ แล้วผู้จัดการก็คุยคุยเลยเหรอคุยกับ
ตอนแรกๆตอนแรกๆก็แบบว่าคิดว่าเขาติดต่องาน
อ๋อ
ติดต่องานมาคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนแอบแฝงมาว่าติดต่องานนะครับอยากได้พี่กินไปถ่ายภาพถ่ายเซ็กซี่อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อ่ะก็รับแล้วก็รับก็อยากรู้อ่ะงานอะไรก็เหมือนแบบพอคุยไปคุยมามันดูวกวนดูเหมือนเขาอยากจะคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย แบบ
กลัวไหมว่าคนที่ ดาราก็ก็จะถูกหลอกเออแบบ
ระดม
ในสไตล์แบบ
จริง เออจริงๆก็ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแม้กระทั่งกินเองก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกัน ก็ต้องคอยระวังอะค่ะเราเสพข่าวเสพอะไรด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับพวกแบบ call center หรือว่าการที่โทรมาหลอกเงี้ย เราอาจจะต้องมีทริคหรืออาจจะต้องแบบเก็บข้อมูลเยอะๆเวลาถ้าเกิดสมมติมันไม่เคยเจอกับกินเนาะกินยังไม่เคยเจอกับกินแต่เมื่อไหร่ที่แบบเขาโทรเข้ามาเนี่ยเราต้องรู้การรับมือว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยแบบ หรืออะไรที่แบบว่าเขาพูดมาแล้วมันมีความเสี่ยงกับครอบครัวเราเงี้ยเราอย่าเพิ่งที่จะรีบตัดสินใจหรือรีบตอบไปเลยอะไรเงี้ยโทรไปหาคนในครอบครัวเราว่ามันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบต้องโอนเงินเลยเพราะว่าแบบ ตำรวจแล้วเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรถ้าเราถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราไม่ได้ผิดจริงอ่ะมันจะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยสำหรับกินคิดว่าประวัติกินคลีนมากกินไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดดาราเจอเคสไฮโซเอที่กีเจอ
เออ
อ๋อไม่ไม่เคยถึงได้โสดอยู่ทุกวันนี้อะค่ะเดี๋ยวว่า
ไม่หมายหมายถึงว่า
มีเข้ามาบ้างไหมเรา
ไม่น่าขำเลย
ไม่ใช่เออ
เราสกรีนยังไงคนเรา
คือเกียร์จะเป็นคนที่แบบถ้าเห็นเนาะเกียร์เป็นคนไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เจอกันนานก็จะลงลงหวือหวาทีอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นกระแส ดารา เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างที่จะมี safe zone ของตัวเองได้แล้วเรารู้สึกว่าพอเราเป็นนักแสดงเป็นดาราแล้วคนอื่นเขาก็แสดงว่าอ๋อเรามีแสงเราเป็นพื้นที่ที่แบบคนอยากเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเจอใครที่เขาแบบโอเคเราเราเจอคนเราเรียนคอร์สต่างๆเราเจอคนเข้ามาเยอะเรารู้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมันอยู่ใน step ที่เราคุยอย่างอื่นที่มันเริ่มลึกซึ้งมากขึ้นนะคะมันก็มีการคัดกรองแต่ละคนก็จะมีวิธีคัดกรองที่แตกต่างกันไป ก็เป็นเพื่อนได้แต่ถ้าเขาทำอะไรที่มันมีเรื่องของเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรา vision ของเราอะเราอาจจะต้องแบบดูให้ดีๆก่อนศึกษาแล้วก็ไว้ใจ
ค่อนข้างมั่นใจได้กับเรื่องนี้เพราะว่า
กินว่ากินก็ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งกินจริงๆกินก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะแต่ว่าคนรอบข้างของกินอะค่อนข้างจะเตือนกินใช่คอยช่วยกันและเตือนกินตลอดค่ะแล้วก็อาจจะแบบมีของดีอยู่ในตัวเพราะว่าเวลาทำอะไรมันจะมันกำลังจะเกิดปัญหาก็มีคนคอยอุ้มสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คอยอุ้มเราอยู่ตลอดไม่ให้เราแบบไปเจอเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยมีเสียงก็ต้อง
ยก
เป็นความเชื่อส่วนตัว
สกสกรีนสแกนเก่งจนแบบโสดทุกวันนี้เลยเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
โสดจริงปะเนี่ยดูดี
ก็เล็งๆอยู่ในแถวเนี้ย
อ่าแถวๆนี้เลยเหรอ
ดูอย่างนี้ดูอย่างเลย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ไม่แต่แต่ที่ถามจริงเพราะหลายคนก็บอกเอ๊ะที่บอกว่ากินจะโสด
อย่างที่บอกว่ากินค่อนข้างจะแบบ safe zone ของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีปาร์ตี้ค่ะเท่าไหร่ไม่ค่อยปาร์ตี้ถ้าเห็นก็จะไม่ค่อยเห็นกินลงรูปแบบปาร์ตี้ซะเยอะน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เที่ยว
ใช่แล้วเราเป็นคนไม่ดื่มด้วยอาจจะเป็นคนเมาเก่งได้แต่ไม่ดื่มค่ะแล้วก็ชอบอยู่กับบ้านอยากอยู่กับหมาอยากอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจริงมีมีหมายถึงว่ามีคนแบบจีบมา
แต่
ไหมก็บอกว่า
เราได้กี่ชั่วโมง
มาแนะนำใช่ก็บอกว่าแป๊บนึง
ได้สี่ชั่วโมงเราก็โอนเข้าจอดไม่รู้
ตอนนี้ขอทำงานกับทำธุรกิจก่อนนะคะอะไรเงี้ยก็โอเคได้
เพราะจริงๆโสดคือเป็น
อย่าง
บริหารบริหาร
ไม่อยากจะ
เออ
อย่างยุคนี้อย่างยุคนี้ดาราเขาพี่เกณฑ์อย่างยุคนี้แบบดาราบางคนเขาเหงาจึงเล่นแอปพี่
เขามาเพื่อคนนี้แหละ
จอดยาวเลย
กินแบบเล่นแอป
มีพวกงานหนังเมเจอร์มันนะที่เรียกพารากอนอะไร
แอบกลัวว่าถ้าเจอดีก็ดีค่ะแต่ถ้าไม่ดีอ่ะมันจะเป็นผลกับเราหรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่ง
เราไม่เห็นจุด
เราไม่ใช่คนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นดาราเขาจะมาขอผลประโยชน์อะไรกับเราไหมรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันมากพอเล่นก็ได้ไม่ติดอะไรเงี้ยแต่สำหรับกินกินว่ากินไม่ได้มีภูมิคุ้มกันมากขนาดนั้นแล้ว
มอง
เจบอกให้รับเบิ้ลให้มันมั้ง
ก็ ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงในพื้นที่แบบนั้นด้วย
เออ
ปิดเยอะเหรอคะ
เออเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าแบบไม่ออกไปไหนใครแนะนำเราก็ปฏิเสธ
ชวนกันมีแฟนไหมเนี่ย
เรื่องกลัว
แล้วก็ไม่ได้พี่พี่จะหาเออ
อาจจะเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่าที่อยากทำในตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องงาน
โสด
แต่ไม่ได้กลัวอะไรมีแฟน
ไม่ได้กลัวแต่ก็แค่รู้สึกว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่ดีพอด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราจะต้องปรับนิสัยของเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีด้านหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบยังไม่ดีมากพอเราไปเจอคนคนนั้นเขาเขาจะรับเราได้ไหมเขาจะโอเคกับนิสัยเราไหมว่าอยากจะโตกว่านี้นิดนึงเรียนรู้มากกว่านี้นิดนึงก็เลยแบบ
แฟนมีสองคน
มันเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเนี่ย ส่งกี่ปีแล้วนะ ที่ส่งไปกี่ปีแล้วนะสามป่ะ
อุ้ยผู้จัดการเขา
เสียงชัดแจ๋ว
สี่เนาะ
ละเอียดเนาะ
ได้ไง
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เราเรา
สองปีครึ่ง
ดัง
เออ
สองปีครึ่ง
ฟักไมค์ใกล้ๆแกเท่าไหร่นะ
เราไม่ได้แบบ
ไม่ได้สนใจ
จะมีไหมแต่งงาน
เรียนเรียนคอร์สก็ต้องมีถูกปะ
เออ
โอ้จะกี่นาทีแล้ว
ก็เรียนมาตั้งหลาย
แต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้เลยสักคอร์ส
โอเค
อยู่ที่บุคคลค่ะ
เออ โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่ะ พี่ปูรีเสิร์ฟ
ไม่ฝาก